ผมได้ทำคลิปเรื่องปรากฏการณ์เอลนีโญและปรากฏการณ์ลานีญา รวมถึงการเตรียมตัวรับมือปรากฏการณ์เอลนีโญที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ และในคลิปนี้ผมขอนำข้อมูลจากอาจารย์ของมหาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งได้พูดถึงและได้แนะนำให้เร่งทำแผนรับมือเอลนีโญที่รุนแรงมากขึ้น ถึงขั้นเป็นซุปเปอร์เอลนีโญซึ่งจะทำให้อุณหภูมิของประเทศไทยสูงขึ้น และอาจจะสูงมากกว่า 2 องศา ซึ่งจะทำให้ฝนเกิดการทิ้งช่วงได้ยาวนาน เราจะต้องวางแผนบริหารจัดการน้ำเพื่อให้ผ่านแล้ง ซึ่งแล้งครั้งนี้อาจจะนานถึง 2 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิษณุ อัธวานิชประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาลัยเกษตรศาสตร์ได้ประเมินสถานการณ์ภัยแล้งจากปรากฏการณ์เอลนีโญว่า ในขณะนี้ประเทศไทยกำลังเริ่มเข้าสู่ภาวะเอลนีโญเฟสกลาง หลังจากปรากฏการณ์ลานีญาสิ้นสุดในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและขยับเข้าสู่เอลนีโญในระยะกลางซึ่งยังไม่ถึงระยะจุดสูงสุด การเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญจะดูจากที่อุณหภูมิของน้ำทะเลที่มีค่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติ จะมีเกณฑ์วัดอุณหภูมิผิวน้ำทะเลถ้าเกินกว่า 0.5 องศาเซลเซียสก็จะเริ่มเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญแบบกำลังอ่อนและจะปรับเปลี่ยนตามอุณหภูมิของน้ำทะเลที่ปรับตัวสูงขึ้นซึ่งในช่วงขณะนี้อุณหภูมิผิวน้ำทะเลเริ่มสูงขึ้นแล้ว อย่างไรก็ตามหากดูจากแบบจำลองที่มีการพยากรณ์กันทั่วโลกทั้งฝั่งออสเตรเลียยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาหรือแม้กระทั่งแถบเอเชียเองต่างให้ผลออกมาในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือน้ำทะเลกำลังอุ่นขึ้นแบบเร่งตัวโดยคาดว่าในเดือนสิงหาคมปีนี้ ระดับอุณหภูมิผิวน้ำทะเลจะสูงประมาณ 1.7 องศา และจะขยับมากขึ้นในเดือนตุลาคมอยู่ที่ 2 องศาหรือมากกว่า การปรับตัวของอุณหภูมิผิวน้ำทะเลที่มีเพิ่มขึ้นบอกได้ว่าระดับความรุนแรงของปรากฏการณ์เอลนีโญจะรุนแรงมากน้อยขนาดไหนโดยหากผิวอุณหภูมิของน้ำทะเลเพิ่มขึ้นตั้งแต่ 1.5 องศาเราเรียกว่าเกิดปรากฏการณ์ระดับรุนแรง แต่ถ้าเพิ่มขึ้น 2 องศาขึ้นไปเรียกระดับความรุนแรงสูงสุดหรือหลายๆท่านเรียกว่านี่คือซุปเปอร์เอลนีโญ ตุลาคมปีนี้กำลังจะเข้าสู่ซุปเปอร์เอลนีโญหรือเอลนีโญที่มีความรุนแรง หากย้อนไป 73 ปีที่ผ่านมาที่มีการเกิดเอลนีโญที่รุนแรงตั้งแต่ 2 องศามีการเกิดขึ้นมาแล้ว 5 ครั้งและในครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่ 6 ซึ่งจะเริ่มเกิดที่ระดับความรุนแรงสูงสุดตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปซึ่งตอนที่เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญในปี 2558 ถึง 2559 ตอนนั้นจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเพราะผลกระทบที่เกิดขึ้นซึ่งเราเรียกว่าภัยแล้งซึ่งตอนนั้นทำให้ผลผลิตอ้อยหายไปเกือบครึ่งหนึ่งและสร้างความเสียหายให้พืชผลทางการเกษตรอื่นๆอีกจำนวนมาก อย่างไรก็ตามในปีนี้สถานการณ์เอลนีโญโดยอุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มขึ้นมากถึง 2 องศาในช่วงตั้งแต่กันยายน 2566 ถึงช่วงประมาณมีนา 2567 ในเดือนตุลาคม 2566 แม้ว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นระดับ 2 องศา แต่ก็ยังไม่ถึงจุดสูงสุด เพราะอุณหภูมิน่าจะขยับมากเกิน 2 องศาขึ้นไป จากแบบจำลอง มีโอกาสที่จะเกิดระดับความรุนแรงมาก ซึ่งจะเกิดขึ้นจริงในรอบนี้ หรืออาจจะเกิดมากที่สุดในรอบ 74 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นปรากฏการณ์เอลนีโญที่มีความรุนแรงไม่ธรรมดา มันไม่ได้เป็นเอลนีโญแบบทั่วๆไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิษณุย้ำอีกว่า เมื่อเกิดเอลนีโญที่รุนแรง จะมีผลกระทบที่จะเกิดความเสียหายจำนวนมาก โดยปีนี้ก็คาดว่าจะมีผลกระทบจำนวนมากเช่นเดียวกัน เราต้องไม่ลืมว่าก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆ และโลกมันก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการเกิดเอลนีโญในระดับเดิมเหมือนเดิม แต่ความเสียหายจะไม่เหมือนเดิม ที่ผ่านมาเราพบทุกครั้งของการเกิดเอลนีโญจะทำสถิติอุณหภูมิสูงสุดใหม่ตลอดเวลา และครั้งนี้ก็คาดว่าอุณหภูมิของโลกน่าจะทำให้เกิด new high ได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจากการประชุม Paris Agreement เป็นการประชุมความตกลงปารีสว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เป็นก้าวสำคัญของการดำเนินการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ในที่ประชุมได้บอกเอาไว้ว่า เราจะต้องพยายามคุมอุณหภูมิไม่ให้เกิน 1.5 องศา แต่ในปีหน้าอาจจะเป็นปีแรกที่อุณหภูมิโลกแตะที่ 1.5 องศาเป็นครั้งแรกของโลกเมื่อเทียบกับในยุคก่อนอุตสาหกรรม ด้วยความน่าสะพรึงกลัวของปรากฏการณ์เอลนีโญก็คือความยืดเยื้อต่อเนื่องยาวนาน โดยปกติเอลนีโญจะมีระยะเวลาไม่นานจะสิ้นสุดประมาณ 7 เดือน หรืออาจจะยาวนานมากที่สุดประมาณ 19 เดือน แต่ครั้งนี้อาจจะอยู่นอกเหนือประวัติศาสตร์ของโลก เนื่องจากไม่สามารถการันตีได้ว่าปรากฏการณ์เอลนีโญยืดเยื้อ 19 เดือนหรือมากกว่านั้นหรือไม่ ความยาวนานของเอลนีโญที่มากับภัยแล้งที่จำกันได้คือ 2 ปี ประเทศไทยเจอแค่แล้งเดียวก็ได้รับผลกระทบมากแล้วครับ แต่ถ้าเราเจอ2แล้งติดต่อกัน ก็ต้องเผชิญผลกระทบที่มากขึ้นแน่นอน แต่การเกิดเอลนีโญปีนี้อาจจะเกิดการต่อเนื่องมากกว่านั้น ปริมาณน้ำบ้านเราปกติประทังได้แค่แล้งเดียว พอเริ่มแล้งที่2ฝนไม่มาอีก คราวนี้เริ่มเหือดขึ้นคอ ผมมองว่าก็ยังไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่สิ่งที่เราจะต้องตระหนักและพึงกระทำนั่นก็คือการต้องเตรียมการวางแผนบริหารการจัดการน้ำผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญ โดยเราต้องวางแผนให้เหมาะสม ไม่ใช่เฉพาะเขตชลประทาน แต่รวมถึงเขตนอกชลประทานด้วย ถ้าพูดถึงในเขตพื้นที่ภาคการเกษตรในเขตชลประทาน เรามีประมาณ 30 ล้านไร่ แต่ทั้งในประเทศเรามีพื้นที่เกษตรกรรมถึง 150 ล้านไร่ นั่นก็คือ 1 ใน 5 ที่มีพื้นที่อยู่ในเขตชลประทาน แต่ที่เหลืออีก 4 ส่วนอยู่นอกพื้นที่ของเขตชลประทาน เราจะต้องเตรียมการวางแผนกันตั้งแต่ปีนี้ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับภาคเกษตรกรนอกเขตชลประทาน จะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำมากขึ้นไป ในอดีตที่ผ่านมารัฐบาลได้ทุ่มงบประมาณ 70,000 ถึง 80,000 ล้านไปกับการเกษตรแต่อยู่ในเขตชลประทาน ในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดในภาคการเกษตรเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุด เพราะปรากฏการณ์เอลนีโญเป็นปรากฏการณ์ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราจะต้องอยู่กับปรากฏการณ์นี้และเราต้องปรับตัวเพื่อให้อยู่ในสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ให้ได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ